สวัสดีค่ะ ทุกท่านนะคะ ท่านผู้ฟังผู้ชมทั้งหลายนะคะ วันนี้ออยจะมาพับ เป็นหน้ากากนะคะ พับเอาผ้าขนหนูนะคะ ประมาณนี้นะคะ เป็นประมาณนี้นะ นี่ค่ะ เราจะมาพับหน้ากากกันนะคะ กันฝุ่นนะคะ ยามฉุกเฉินยามที่ไม่มีหน้ากากใช้ตอนนี้นะคะ เพราะที่นี่ก็ไม่มีหน้ากากขายแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ มาค่ะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ ผ้าขนหนูหนึ่งผืน คือมันง่ายมากเลย หนึ่งนาทีก็เสร็จนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ หนังยางรัดผมนะคะ สองอัน มาจ้ะ เราจะเอาด้านนี้นะ มันผ้านี้มันจะมีสองหน้านะ แต่ออยจะเอาหน้าหน้านี้ขึ้นเนาะ ก็เอาอันนี้เข้าไปข้างในนะ พับมาจ้ะ เนี่ย พับอย่างนี้เอง ง่ายๆเอง พับขึ้นไป เนี่ย แล้วก็เราก็จะมาสอดนะคะ สอดหนังยาง เนี่ย สอดหนังยางเข้าไปแล้วทำตรงนี้ดีๆหน่อย อ่ะ อีกข้างหนึ่งเราก็ เออ เช่นกันนะคะ เออ ประมาณนี้นะ เนี่ย ง่ายๆเองนะคะ สอดเข้าไป เนี่ย สองข้างเนี่ย เห็นไหม ไปแล้วก็พับ ข้างนี้เราก็พับใช่ไหม พับ เนี่ย อันนี้ เราก็จะมาสอดนะคะ เห็นไหม มันจะมีที่ ว่างเว้นให้เราสอดเข้าไปนะ สอดผ้าเข้าไป แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เนี่ย ทำไวๆก็ไม่ถึงนาทีนะคะ เนี่ย เสร็จแล้ว นะ เป็นผ้าอันนี้ได้เลยนะ มา เดี๋ยวออยจะมาใส่ นี่ ประมาณนี้นะ น่ารักไหม นี่แหละ ประมาณนี้แหละจ้ะ เดี๋ยวออยจะใส่ให้ดูนะ ใส่ข้างขึ้นไปก่อนนะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู อืม นี่ค่ะ เขาก็จะประมาณนี้นะ คือมันหนามากเลยอะผ้า เนี่ย อืม เห็นไหม อืม ใช้ได้อยู่นะคะ อืม ร้อตรงนี้เลยนะ เห็นไหม โอเคค่ะ ใช้ได้อยู่ค่ะสำหรับ นะคะ ก็ หนาค่ะ หายใจอาจจะไม่สะดวก ก็ใช้ได้อยู่นะคะ ดี ไอ วาย น่ารักด้วย เราหาผ้าที่มีสีสันนะคะ คือเขาจะน่ารักมากเลยค่ะ ก็ จบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับหน้ากาก ฉุกเฉินนะคะ เป็นผ้าขนหนูนะคะที่ใช้ เนาะในยามวิกฤตขนาดนี้หาซื้อไม่ได้แล้วนะคะ แถวนี้ ที่ออยก็หาซื้อไม่ได้แล้วนะ ไปหลายร้านมากเลยไอ้ฟาร์มาซีก็ไม่มีแล้วจ้ะ ก็ บ๊ายบายค่ะ ลาไปด้วย หน้ากากนี้นะคะ หน้ากากผ้านะคะ ก็ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ